สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าหมอดูไพ่ยิปซีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงรายวันดวงคนทั้ง เจ็ด วันประจำวันอาทิตย์ที่ สิบหก มิถุนายน มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ มีค่าวิชาชีพค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ค่ะ เช้าวันอาทิตย์ห้าไม้เท้านะคะ เหนื่อยกับคนเหนื่อยกับงานเหนื่อยกับปัญหานะคะ ห้าไม้เท้าเนี่ยเรียกว่าเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจนะคะ วันนี้ดูเหมือนจะมีปัญหาจุกจิกหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามานะคะ ให้ชาววันอาทิตย์ทำให้ชาววันอาทิตย์รู้สึกอาจจะท้อแท้ไปบ้างนะคะ คิงดาบนะคะนะการบุกการลุยการสู้ แต่ก็ต้องสู้แบบมีสติสู้แบบใช้ปัญญา จะได้จะสู้ด้วยพละกำลังหรือว่าอารมณ์ไม่ได้นะคะ วันนี้อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจหรือให้ลงมือทำหรือบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะคะ ชาววันอาทิตย์เจ็ดถ้วย เรียกว่าการงานเนี่ยมีในเรื่องของความคิดไอเดียสิ่งดีๆเข้ามา แต่บางครั้งไม่สามารถที่จะลงมือทำได้นะคะ เรียกว่าต้องรอจังหวะรอเวลารอสถานการณ์รอสิ่งต่างๆในช่วงนี้ เรียกว่าการงานวันนี้เหนื่อยกายเหนื่อยใจนะคะทำงานกันแบบหัวหกก้นขวิดกันเลยทีเดียวงานยุ่งงานเยอะนะคะ บางคนวิ่งเต้นเดินเรื่องนู่นนี่นั่นสิ่งต่างๆ บางคนนะคะ บางครั้งไม่ใช่ปัญหาของตัวเองเป็นหาเป็นปัญหาของคนรอบข้าง แต่เราเข้าไปช่วยเหลือนะคะ ปัญหาความวุ่นวายก็อาจจะตามมาได้นั่นเองนะคะ เรียกว่าวันนี้จะทำอะไรก็ให้มีสติให้รอบคอบให้ใช้ปัญญาเป็นหลักค่ะ ส่วนการเงินนะคะ ก็เรียกว่าหาได้มาไม่ค่อยจะพอจ่ายเลยทีเดียว เรียกว่า เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของคำว่าหนี้สินรุมเร้าเข้ามาหรือชาววันอาทิตย์บางคนเจ็ดถ้วยระวังในเรื่องของการใช้เงินนิดนึงนะคะ อะไรที่มันฟุ่มเฟ้อฟุ่มเฟือยจนเกินไปต้องรู้จักที่จะลดละบ้างนะคะ เดี๋ยวการเงินมันจะตึงนะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ เรียกว่าเหนื่อยกันเลยทีเดียวความรักในวันนี้พูดคุยอะไรกันดูไม่ค่อยจะเข้าหู อาจจะมีความหึงหวงความระแวงกันอยู่บ้างนะคะ หรือถ้าเป็นคนโสด อันนี้เรียกว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะ แต่คุณเป็นคนที่ชอบหว่านเสน่ห์ชอบเช็คเรตติ้งนะคะ ระวังความหว่านเสน่ห์การเช็คเรตติ้งของคุณเนี่ยมันอาจจะนำผลเสียมาให้ก็ได้นะ เรียกว่าไปให้ความหวังใครเข้าไว้นะคะ สุขภาพอาจจะมีบ้างเจ็บปวดปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวในวันนี้ มาดูว่าไพ่จิตวิญญาณอยากจะบอกอะไรกับชาววันอาทิตย์บ้างวันนี้ค่ะถึงเวลาแล้วที่เธอต้องค้นหาความหมายของการมีชีวิต ใช้ช่วงเวลานี้ทำสมาธิเพื่อเข้าถึงความจริงอันสูงสุดนั่นเองนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคตัวเลขมันเยอะนะ ดูดีๆนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลขห้า มีเลขหนึ่ง และเลขเจ็ดค่ะ สำหรับชาววันอาทิตย์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันจันทร์กันบ้างค่ะ ชาววันจันทร์ราชินีดาบนะคะ เข้มแข็งแข็งแกร่งนะคะ อัศวินเหรียญใจใหญ่กล้าได้กล้าเสียนักลงทุนนักเสี่ยงโชค อัศวินเหรียญมีโชคจากทะเบียนรถด้วยนะคะ ราชินีเหรียญผู้หญิงจะนำโชคลาภความดวงดีมาให้นะคะ หรือว่าบางคนนี่เรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์เลยก็ได้นะ การงานมั่นคงค่ะ เรียกว่าการงานค่อนข้างจะมั่นคงแล้วก็โดดเด่นใครที่คิดที่จะลงทุนทำธุรกิจกิจการอะไรเพิ่มเติมศึกษาหาข้อมูลให้ดีก่อนนะคะ การลงทุนมีความสุ่มเสี่ยงนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีเรื่องของการการเรียนรู้นะคะ ในเรื่องของการตลาดนะคะ ในเรื่องของการลงทุนเรียนรู้นะคะ เพื่อที่จะเป็นความรู้ให้กับตัวเองอันนี้ก็ได้ด้วยนะคะ เรียนรู้ในเรื่องของการเล่นหุ้นนะคะนะ อะไรแบบนั้นนะคะ ส่วนการค้าขายวันนี้ก็เรียกว่าอาจจะดูเงียบๆซบเซาไปบ้าง ส่วนการเงินมีโชคลาภเข้ามาเหมือนที่บอกนะคะ เรียกว่าตัวเลขจากทะเบียนรถหรือจากผู้หญิงจะให้โชคค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักวันนี้อาจจะดูเหงาๆดูเศร้าๆไปบ้างนะคะ เรียกว่าต่างคนต่างก็มีหน้าที่ของกันและกันนั่นเอง รวมถึงชาววันจันทร์มีโชคจากคนรักด้วยนะคะ ส่วนคนโสดวันนี้เรียกว่าโสดสนิทเลยทีเดียวนะคะ โสดสวยนะคะ แต่มีความสุขค่ะ เรียกว่าหล่อเลือกได้สวยเลือกได้ สุขภาพใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะ โดยภาพรวมสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณอยากจะบอกอะไรกับชาววันจันทร์ในวันนี้บ้าง เธอควรออมเงินไว้บ้างนะ อนาคตจะได้ไม่ลำบากนะคะ เรียกว่าต้องรู้จักเก็บประหยัดอดออมด้วยนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขหกและเลขเก้าค่ะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารกันบ้างค่ะ ชาววันอังคารแฮงแมนเลยนะ ทุกข์เครียดอึดอัดกดดันนะคะ เรียกว่าแฮงแมนเนี่ยอาจจะมีเรื่องราวทุกๆเข้ามาเรื่องราวให้ต้องกังวลให้ต้องรู้สึกว่าไม่สบายใจนะคะก้าวดาบนอนไม่ค่อยจะหลับนอนฝันร้ายนอนฝันไม่ดีนะคะ อาจจะมีเหตุให้ต้องล้มหมอนนอนเสื่อเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายเกิดขึ้น หรือคนในบ้านคนในครอบครัวอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะแฮงแมนกับก้าวดาบเนี่ยคิดแล้วไม่ค่อยจะปล่อยวางนะคิดวกไปวนมาคิดแล้วคิดอีกคิดเรื่องราวเดิมๆคิดเรื่องราวเก่าๆนะคะ ทุกๆปัญหานะคะ เรียกว่ามันมีทางออกแต่ต้องรอเวลาในในช่วงจังหวะของคำว่าการแก้ไข ราชินีพระจันทร์นะคะนะไพ่ใบนี้นะคะ ราชินีพระจันทร์เนี่ยโดดเด่นในเรื่องของคำว่าเซนส์สัมผัสลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะ หรือนะคะราชินีพระจันทร์วันนี้ชาววันอังคารแต่งตัวให้สวยให้ดูดีนะคะ จะเป็นการเสริมโงเ่เฮงให้กับชาววันอังคารด้วยนะคะ เรียกว่าวันนี้ชาววันอังคารอาจจะมีในเรื่องของความฝันที่ค่อนข้างจะดูลึกลับนะคะ แต่ก็ค่อนข้างจะมีความแม่นยำนะคะ รวมถึงการงานเนี่ยมันมีความเหนื่อยมีความเครียดมีความเบื่อบางคนไม่อยากจะทำงานอยากจะหยุดพักอยากจะพักผ่อนนะคะ การค้าการขายก็ดูเงียบๆซบเซาเหลือเกินประคับประคองไปก่อนนะคะ วันนี้ปัดกวาดทำความสะอาดบ้านให้ดีนะคะ รวมถึงหน้าร้านค้านะคะ บนโต๊ะทำงานเก็บกวาดให้ดีเลยทีเดียวนะคะ มันเป็นการเขาเรียกว่าปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยด้วยนะ จะทำให้ปัญหาเรื่องราวสิ่งต่างๆ ที่มันดูอึดอัดวุ่นวายมันคลี่คลายลงนั่นเองค่ะ ส่วนการเงินโชคลาภมีไหมโชคลาภมีพอได้ค่าขนมนะคะ ตัวเลขจากคนป่วยตัวเลขจากความฝันนะคะ จะให้โชคค่ะ อย่าซื้อเยอะนะมีโชคไม่เยอะนะคะ การเงินเนี่ยค่อนข้างจะตึงนะคะ บางคนอาจจะเครียดกับหนี้สินที่ดูจะรุมเร้าเข้ามาถามว่ามีคนอุปถัมภ์ไหมก็อาจจะมีคนอุปถัมภ์เข้ามาราชินีพระจันทร์แต่ถ้าเป็นคุณผู้ชายนะคะ วันนี้การเงินของคุณอาจจะหมดไปกับหญิงสาวสาวสวยได้นะคะ หรือคุณผู้หญิงเนี่ยนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกในเรื่องของคนอุปถัมภ์ก็จริงแต่ราชินีพระจันทร์กับไพ่เสียๆเนี่ยเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการทำศัลยกรรมก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้รักมันเหงารักมันเศร้ายิ่งรักยิ่งทุกข์ยิ่งรักยิ่งท้อเหนื่อยกายเหนื่อยใจเหลือเกินในเรื่องของความรักนะคะ ตัดกันไม่ขาดสักทีหนึ่งหรือใครบางคนอาจจะมีรักที่เป็นความลับนะคะ โสดก็โสดไม่ค่อยสนิทนะคะ สุขภาพนะคะ ช่วงนี้ดื่มน้ำทานน้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าอั้นฉี่ด้วยนะ บางคนมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกกรวยไตอักเสบ กระเพาะปัสสาวะอักเสบ ระบบระบบน้ำในร่างกาย น้ำเลือดน้ำหนองไม่ค่อยจะดีนะคะ บางคนเป็นต่อมทอนซิลต่อมไทรอยด์นั่นเองนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ มาดูว่าไพ่จิตวิญญาณอยากจะบอกอะไรกับชาววันอังคารบ้างค่ะ ถ้าจะคิดถึงเขาขนาดนี้ก็วางอีโก้ของเธอลงแล้วติดต่อเขาเถอะนะคะ เอ๊ะ คิดถึงใครอยู่กันนะคะ ชาววันอังคาร วันนี้ชาววันอังคารนะคะ หมอฟ้าแนะนำว่าเช้ามาให้ใส่บาตรทำบุญนะคะ อย่างน้อยๆเนาะ ใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำให้กับศัตรูหมู่มารเจ้ากรรมนายเวร หรือถ้ามีโอกาสจังหวะสะดวกนะคะนะ แนะนำให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับหยูกยารักษาโรค ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยติดเตียงนะคะ ผู้ป่วยอนาถาจะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันอังคารด้วยค่ะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขสาม มีเลขเก้า มีเลขสอง ที่จะให้โชคค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพุธกันบ้างค่ะ ชาววันพุธหนึ่งเหรียญนะคะ วันนี้ดวงดีดวงเฮงดวงปังรับทรัพย์รับโชคนะคะ มีโชคลาภลอยเข้ามา มีเงินจากเทวดาเข้ามาด้วยนะคะ ไพ่เหรียญเนี่ยคิดคำนวณในเรื่องของการเงินเก่งนะคะ Devil นะคะ เป็นไพ่ของคำว่าโชคลาภนะ Devil หนึ่งเหรียญ อันนี้ชาววันพุธมีโชคนะคะ วันนี้ขอให้เฮงปังปังร่ำรวยนะ และไพ่ Devil เนี่ยบ่งบอกว่าชาววันพุธเป็นคนที่ใจใหญ่หน้าใหญ่นะคะ สายเปย์นะคะ หมดไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะคะ เรียกว่า Devil นี่ต้องระวังในเรื่องของการเงินด้วยนะ หรือบางคนนะคะ ขายหวยออนไลน์ได้นะคะขายลอตเตอรี่ได้นะคะ บางคนอาจจะมีเรื่องของคำว่าธุรกิจสีเทาๆ งานเทาๆ งานกลางคืน คนกลางคืนนะคะ หรือถ้าค้าขายอาหารของกินก็ให้เป็นพวกอาหารจานด่วน อาหารจานเดียวนะคะ อาหารรสชาติจัดจ้าน อันนี้จะโดดเด่นมากสำหรับชาววันพุธค่ะ หนึ่งดาบนะคะนะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ ชาววันพุธถ้าคุณมีความมุ่งมั่นความตั้งใจนะคะ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ไม่มีอะไรที่ชาววันพุธทำไม่ได้นะคะ เรียกว่าหนึ่งดาบเนี่ยเป็นไพ่ของการบุกการลุยการสู้นะคะ หนึ่งดาบเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของความสำเร็จด้วยนะคะ ชาววันพุธคะความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นแบบง่ายดายนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจความสำเร็จก็อยู่ไม่ไกลค่ะ ส่วนการเงินเหมือนที่บอกนะคะ เราไม่พูดซ้ำความรักช่วงนี้บางคู่ก็เรียกว่าข้าวใหม่ปลามันกันเลยทีเดียวนะ แฮปปี้มีความสุขนะคะ ถ้าเป็นคนโสดพวก Devil กับไพ่เหรียญส่วนใหญ่เขาอ่านว่าซื้อกินได้นะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีโอกาสที่จะได้พบรักในสถานที่อโคจรสถานที่กลางคืน แต่ก็อาจจะเป็นความรักที่เรียกว่ายังไม่จีรังยั่งยืนนะคะ อาจจะเป็นเหมือนไฟไม่ฟางเนาะมาไวไปไวเค็มไวนั่นเอง บางคนมีดวงของการได้พบรักเพศเดียวกันด้วยนะคะ หรือถ้าในเรื่องของสุขภาพช่วงนี้ชาววันพุธระวังจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้นะคะ ท้องร่วงท้องเสีย อาหารเป็นพิษนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของคำว่าอาการแห้ง อาการมึนเมาคลื่นไส้อาเจียนวิงเวียนศีรษะได้ด้วยเช่นกันค่ะ มาดูว่าไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันพุธบ้างค่ะ เธอลองศึกษาเรื่องการลงทุนดูบ้างนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลขหนึ่ง มีเลขห้า และเลขหนึ่งค่ะ สำหรับชาววันพุธ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสกันบ้าง ชาววันพฤหัส Strength นะคะไพ่ใบนี้เรียกว่าต้องควบคุมต้องจัดการต้องดูแลปัญหาสิ่งต่างๆนะคะ เรียกว่าต้องใช้ในเรื่องของคำว่าสติปัญญาไหวพริบปฏิภาณนะคะ ในการคิดในการหลบในการหลีกในการพูดนะคะ ในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าด้วยนะ วันนี้ต้องรู้จักที่จะยืดหยุ่นนะคะ อ่อนน้อมถ่อมตนไปลามาไหว้นะคะ เรียกว่าอะไรที่มันเป็นการอ่อนน้อมถ่อมตน อันนี้จะส่งผลดีให้กับชาววันพฤหัสในวันนี้การงานมีช่องทางมีลู่ทางมีโอกาสสิ่งต่างๆดีๆเข้ามา มีในเรื่องของการเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆก็ได้ หรือแปดไม้เท้าเนี่ยบางคนทำงานหลากหลายหน้าที่นะคะทำงานหลายอย่างบางคนดูแลงานหลายสาขาด้วยนะคะ ก็เรียกว่างานยุ่งนะ แต่ก็จะได้ทีมงานที่ดีนะคะ คอย support คอยผลักดัน คอยสนับสนุน ได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้างานผู้บังคับบัญชา หรือบางคนสิบถ้วยเนี่ยมีโอกาสที่จะได้พาครอบครัวนะคะ ไปทานข้าวนอกบ้าน ไปปิกนิก ไปเปลี่ยนบรรยากาศก็ได้ด้วยนะคะ เรียกว่าการค้าการขายวันนี้โดดเด่นไม่แพ้กันค่ะ การเงินมีรายได้ที่ดีเข้ามาจากหลากหลายช่องทาง ใครที่ชอบเสี่ยงโชค ตัวเลขจากคนรักนะคะ หรือตัวเลขจากสัตว์นะคะสัตว์จากสัตว์เลี้ยงก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ เรียกว่าการเงินเนี่ยชาววันพฤหัสวันนี้หนักเอาเบาสู้นะทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้มีรายได้ที่ดีมาจุนเจือครอบครัวนะคะ แล้วการเงินของคุณก็หมดไปกับอาหารของกินครอบครัวนั่นเองค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ใครที่มีคู่อยู่แล้ว อันนี้เป็นความรักที่ดีนะ แฮปปี้มีความสุขมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น เรียกว่า Strength เนี่ยถ้าเป็นคุณผู้ชายนะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะให้เกียรติภรรยานะคะ แต่ถ้าเป็นคุณผู้หญิงนี่เรียกว่าเอาใจเอาเอาใจสามีนิดนึงนะคะ อย่าข่มจนเกินไปนะ หรือถ้าเป็นคนโสด Strength นี่บ่งบอกในเรื่องของคำว่าโสดนะ โสดแต่งงานช้านะคะ บางคนเป็นพ่อม่ายนะคะ เป็นแม่ม่ายก็ได้ด้วยค่ะ สุขภาพอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับหลังปวดหลังปวดกระดูกสันหลังค่ะ มาดูว่าไพ่จิตวิญญาณจะบอกอะไรกับชาววันพฤหัสบ้างค่ะ เลิกผัดวันประกันพรุ่งได้แล้วนะ ถ้าคิดว่าจะทำก็ต้องลงมือทำเลยนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลขแปด มีเลขแปด มีเลขหนึ่ง และเลขศูนย์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันศุกร์กันบ้างค่ะ ชาววันศุกร์สองดาบนะคะ วิตกกังวลลังเลสงสัยนะ บางคนอยากจะอยู่เงียบๆ อยากจะอยู่คนเดียว ไม่อยากจะยุ่งวุ่นวายกับใครนะคะ บางคนนี่อยากจะไปนั่งโง่ๆริมทะเลด้วยนะ ไพ่สองดาบนะคะ เป็นไพ่ของคำว่าวิตกกังวลสับสนลังเลว้าวุ่นนะคะ Wheel of Fortune นะคะ เรียกว่าโอกาสสิ่งดีๆ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นหรือกำลังจะมีเข้ามา อะไรที่เราไม่รู้ต้องมีในเรื่องของการเรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆให้กับตัวเองนะคะ ต้องหาประสบการณ์นอกห้องเรียนด้วยนะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของการตลาดงานออนไลน์ เรียนรู้ในเรื่องของภาษาต่างชาติต่างประเทศนะคะ หรือใครบางคนอาจจะทำในเรื่องของคำว่าเอกสารวีซ่านะคะ อาจจะต้องอยู่ในช่วงของการรอนะคะ ช่วงนี้การงานมั่นคงไหม การงานมั่นคง การค้าการขายอาจจะต้องเกี่ยวข้องกับสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ หรืออาจจะต้องมีในเรื่องของคำว่าโปรโมชั่นใหม่ๆเข้ามาให้กับลูกค้านะคะ นำเสนอโปรโมชั่นใหม่ๆนั่นเองค่ะส่วนใครที่คิดจะลงทุนทำอะไรศึกษาหาข้อมูลให้ดีนะคะ การลงทุนมีความสุ่มเสี่ยงค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินก็เรียกว่าจะมีโชคเข้ามานะคะ ตัวเลขจากทะเบียนรถจะให้โชคนะคะ เรียกว่าไพ่ Wheel of Fortune เนี่ยบางคนอยากจะได้ที่ดินสักผืนหนึ่งมาสร้างคอนโด สร้างอพาร์ตเมนต์ สร้างห้องพัก สร้างโกดังนะคะ เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้ด้วย หรือใครที่กำลังจะขายที่ขายทางลองดูนะ ในเรื่องของอ่าเรียกว่าราคาอาจจะมีในเรื่องของการตกลงราคากันนะคะนะ หรือว่าต่อรองราคากันเกิดขึ้นนั่นเองนะคะเพราะว่า Wheel of Fortune เนี่ยอาจได้ถึงที่ดินนะคะ และราชินีเหรียญเนี่ยสองดาบมันก็บ่งบอกในเรื่องของกำลังคิดที่อยากจะขายนะ แต่ก็ขายไม่ได้สักทีหนึ่งนะคะ อาจจะติดในเรื่องของคำว่าราคากันนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักอาจจะมีบ้าง พ่อแง่แม่งอนลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันเป็นเรื่องราวปกติทั่วไปค่ะ หรือถ้าเป็นคนโสดวันนี้หมอฟ้ามองว่าคุณมีคนคุยนั่นแหละ แต่สถานะยังไม่ค่อยชัดเจน สุขภาพจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับสายตาแสบตาปวดตาความดันไมเกรนใครที่ชอบเล่นโทรศัพท์หรือว่าใช้โน้ตบุ๊กในสถานที่แสงสว่างไม่เพียงพออันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ เรียกว่าสายตามันอาจจะพร่ามัวเกิดการน้ำตาไหลเกิดขึ้นนะคะมาดูว่าไพ่จิตวิญญาณอยากจะบอกอะไรกับชาววันศุกร์กันบ้างค่ะ พาเด็กน้อยในตัวเธอไปเล่นบ้างสินะคะ ก็เรียกว่าพาร่างกายพาจิตวิญญาณพาตัวเราเนี่ยนะคะ ไปพักผ่อนไปเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนบรรยากาศมันอาจจะมีแนวคิดไอเดียใหม่ๆดีๆเกิดขึ้นก็ได้ด้วยค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขสองมีเลขศูนย์และเลขหนึ่งค่ะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์กันบ้างค่ะชาววันเสาร์ไพ่หกเหรียญนะคะหกเหรียญนี้เป็นไพ่ของคนใจดีนะ ใจบุญสุนทานชอบทำบุญนะคะ เรียกว่าไพ่หกเหรียญบ่งบอกในเรื่องของการเงินที่ค่อนข้างจะหมุนเวียนด้วยนะ เรียกว่าวันนี้อาจจะมีคนเข้ามาหยิบยืมมาขอความช่วยเหลือขอคำปรึกษาขอคำชี้แนะคำแนะนำจากชาววันเสาร์หรือชาววันเสาร์เองเนี่ยนะคะ เรียกว่าดวงคุณนะคะ มักจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามา support เข้ามาช่วยเหลือ The Moon นะคะ มีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่ใกล้วัดนะคะนะใกล้ป่าช้านะคะ หรือ The Moon เนี่ยบ่งบอกในเรื่องของคำว่า Six Sense ด้วยนะคะ มีเซนส์มีสัมผัสมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำแต่ข้อเสียเป็นคนที่ค่อนข้างจะขี้กังวลนะคะ กังวลทุกเรื่องกังวลทุกอย่างวิตกไปหมดนะคะ ห่วงหน้าห่วงหลังกังวลในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น The Moon เนี่ยสุ่มเสี่ยงที่จะเป็นโรคซึมเศร้าโรคแพนิคโรคไบโพลาร์ด้วยนะคะ พยายามอย่าเก็บตัวอยู่คนเดียวนะคะ ชาววันเสาร์สองเหรียญภาวะพะวงลังเลวิตกกังวลจะเอายังไงดีจะแก้ไขปัญหาสถานการณ์สิ่งต่างๆอย่างไรดี อะไรที่เราไม่รู้สอบถามผู้รู้มองหาผู้รู้นะคะถามหัวหน้างานนะคะ เรียกว่าอย่าคิดนะคะ อย่ามัวแต่คิดเองตัดสินใจเองนะคะ คิดแล้วก็ตัดสินใจไม่ได้เด็ดขาดนะคะ กลายเป็นว่าภาวะพะวงนะคะนะ เรียกว่าห่วงหน้าห่วงหลังนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้อะไรที่เราไม่รู้สอบถามผู้รู้นะคะ การงานนะคะ เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งแต่ก็ยังต้องอดทนทำไปนะคะ เรียกว่าบ่นไปทำไปชาววันเสาร์หรือใครที่อยากจะมองหางานใหม่ช่วงนี้หมอฟ้ามองว่าอาจจะยังไม่ใช่ช่วงจังหวะเวลาของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะคะ การค้าการขายประคับประคองไปก่อนนะคะ ส่วนการเงินนะคะ ก็เรียกว่าค่อนข้างจะหมุนนะ ประคองเงินให้ดีจัดการวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีด้วย โชคลาภมีไหมมีค่ะ ตัวเลขจากความฝันจะให้โชคค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักช่วงนี้อาจจะมีบ้างงอนกันน้อยใจกันนะคะ หรือว่าบางคนนะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักของคุณลองดูนะคะ ว่าตอนนี้คนรักของคุณเขาน้อยใจคุณอยู่ไหมนะ หาเวลาให้กันบ้างทานข้าวร่วมกันบ้างจูงมือกันพากันไปทำบุญร่วมกันบ้าง จะเป็นการเสริมดวงในเรื่องของความรักด้วยค่ะ หรือถ้าเป็นคนโสดดูเหมือนคุณอาจจะกำลังแอบชอบคนที่เขาอาจจะไม่ได้สนใจคุณไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณอยู่นั่นเองนะคะ สุขภาพช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่าเกิดจากการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ บางคนวิงเวียนศีรษะมึนๆงงๆความดันไมเกรนอาจจะถามหาได้ค่ะ มาดูว่าไพ่จิตวิญญาณอยากจะบอกอะไรกับชาววันเสาร์กันบ้างนะคะ เธออย่ากังวลไปเลยทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นแล้วนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลขหกมีเลขแปดและเลขสองค่ะ ชาววันเสาร์วันนี้หมอฟ้าแนะนำว่าให้ทำให้ทำบุญทำทานก่อนนะคะ ก่อนการเสี่ยงโชคทำบุญกับคนทำบุญกับคนยากไร้ก็ได้ หรือทำบุญกับหมาแมวสุนัขจรจัดปล่อยกุ้งหอยปูปลาสัตว์เล็กสัตว์น้อยก็ได้นะคะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันเสาร์นะคะ มาดูเลขหน้าไพ่อ่ะไม่ใช่ มาดูนะคะว่าวันนี้นะคะไพ่ยิปซีจะให้เลขมงคลประจำวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้เป็นเลขอะไรกันบ้างค่ะ มีเลขห้าค่ะ มีเลขหกนะคะ มีเลขสี่ค่ะ มีเลขสอง ไปหยิบจิบจับจับกันเอานะ จับคู่กันเอาเองนะคะ และเลขแปดค่ะ เลขหน้าไพ่นะคะ ประจำวันนี้นะคะ วันที่ สิบหก มิถุนายน ตัวเลขจากบ้านเลขที่เก่าๆนะคะ ตัวเลขจากคนรักจะให้โชคนะคะ หรือตัวเลขจากคนในครอบครัว ถ้าเป็นเลขหน้าไพ่จะเป็นเลขห้า เลขหก เลขสี่ เลขสอง เลขแปด และเลขหนึ่งนะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ